เดินข้างหน้า
กางแขนค่ะ กางแขนนะคะ ใช่ค่ะ กางแขน หนูต้องพูดอีกไหมคะ
แขนเรียบตรง
อ่ะ พูดค่ะ ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ ชูสองนิ้วยกมือไปข้างหน้าค่ะ กดเยี่ยม อ่า สถานการณ์ปลอดภัย ต่อไปนั่งคุกเข่าข้างลำตัวผู้ป่วยค่ะ
เข่าหลังตรง
แต่ถ้าเป็นเคสกรณีจริงๆเราจะมายืนท่องแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ่อให้ให้เราจำไว้นะคะว่า
ให้เราจำไว้ว่า
เออ
ให้ดูสถานการณ์รอบ
ต้อง manual มาด้วยพี่
หลังตึง
ต้องดู ต้อง manual
อ่า manual
ตัวตรง
ต่อไปคุกเข่าแล้วทำอะไรต่อคะ
ถอดรองเท้าก็ได้นะถ้าไม่ถนัด
ทำไมคะปลุกเรียกหรือเปล่า สามครั้งสองรอบรู้ชื่อไหมคะ ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก รู้ชื่อเรียกชื่อไม่รู้ชื่อเรียก คุณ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 สามครั้งสองรอบนะคะตบพร้อมกันนะคะคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ อุ้ยไม่ตื่นหรอกค่ะอย่างเงี้ย เอางี้นะตบให้มีแรงนะคะคุณคุณคุณ คุณคุณคุณ
ตบที่หัวไหล่
อ่า ตะโกนต่อไปตะโกนยกมือขวาค่ะทุกคนยกมือขวา ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ได้ยินค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย ต่อไปเอามือทั้งสองข้างค่ะวางที่หน้าขาของตัวเองนะคะแล้วก็เอี้ยวตัวไปด้านศีรษะของผู้ป่วยมองตั้งแต่หัวนะคะจดปลายเท้าเลยนับหนึ่งถึง แปดนะคะนับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดผู้ป่วยกระพริบตาไหมคะ ไอไหมคะ หายใจไหม อ่า
เมาเหล้าครับ
อ่าดังนั้นให้ประกาศดังๆว่าไม่หายใจ ซี พี อาร์ อ่ามือข้างที่ถนัดค่ะส้นมือนะคะเอาส้นมือนะคะ
เอากลางซ้ายออก
วางลงที่กระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะคะมือข้างที่ไม่ถนัดค่ะ
มือลงมากลาง
วางลงกึ่งกลางนะคะ
หลังตรง
ยกก้นของตัวเองขึ้นนะคะกางขาเล็กน้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสองนาทีนะคะหนูขอสองนาทีนะอย่าหยุดปั๊มนะคะ ถ้าเหนื่อยโน้มตัวไปข้างหน้าเงยหน้าไว้โอเคไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะ
ตามตึบตามจังหวะตึบอะ
ตึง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 
ตามจังหวะตึบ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 
สองนาทีค่ะ หนูขอสองนาที ถ้าเหนื่อยโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ โน้มตัวไปด้านหน้า กดลึก กดร้อย ปล่อยสุด อย่าหยุด ซี พี อาร์ ปั๊ม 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 กดลึก กดร้อย ปล่อยสุด อย่าหยุด ซี พี อาร์ ปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ห้าสิบหนึ่ง วินาทีผ่านไปค่ะ